โดยปกตินะคะชาของครูค่ะกล่องละ300ไม่ว่าจะเป็นชาชงหรือแคปซูลนะคะ โชว์นิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นชาชงหรือชาแคปซูลอันนี้ชานะคะเป็นแคปซูลค่ะเป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรนะคะไม่ใช่เป็นสารสกัดใดๆทั้งสิ้นไม่ได้สกัดค่ะเป็นสมุนไพรบดละเอียดยิบ เพื่อให้มันมีฤทธิ์ร้อนกับฤทธิ์เย็นเพื่อให้ร่างกายเราได้รับความสมดุลคือหยินหยางบางคนทุกคนถนัดกินเป็นแคปซูลก็ได้บางคนถนัดกินชงก็ได้แต่กินใหม่ๆ1เดือนแรกแนะนำให้กิน2ตัว balance กันกินแคปซูลวันละ1แล้วกินชาชงวันละ1เพื่อให้ร่างกาย balance นะคะ ที่ครูเล่าให้คุณฟังนั่นแหละ ว่าอย่ารอป่วยกินเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงแค่นั้นทุกคนกินดูแลสุขภาพเอาแบบนี้นะคะแต่ถ้าคุณอยากรู้ลึกกว่านั้นอย่างเช่น กินแล้วมีคนเคยมีเคสอะไรบ้างมีรีวิวไหมมีตัวเป็นๆไหมทักหลังบ้านนะคะทักหลังไมค์ค่ะ เพราะเราไม่สามารถที่จะชี้แจงให้คุณฟังได้มากขนาดนั้นนะคะ ทักหลังบ้านค่ะไม่ว่าวันนี้คุณหรือครอบครัวคุณจะเป็นอะไรก็ช่างนะคะหรือคุณมีปัญหาอะไรก็ได้มาคุยกับเรานะคะแต่อย่ามาคุยปัญหาการเงินอย่างเดียว <laughs> นะคะ มีปัญหาสุขภาพทักคุยหลังบ้านเลยนะคะคุยกับใครก็ได้ค่ะที่คุณอยากคุยที่คุณมั่นใจว่าเขาเป็นนพเก้าแน่ๆลองทักไปถามเลยค่ะว่าบ้านฉันเนี่ยมีปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะขอข้อมูลนะคะขอข้อมูลได้เลยขอข้อมูลฟรีแล้วพิเศษค่ะทุกคนวันนี้วันพิเศษจริงๆครูใจดีค่ะปกติไม่เคยมาแบบนี้นะคะครูใจดีค่ะ1กล่อง300บาททุกคน คนมี3ประเภทประเภทแรก จะบอกว่า หูยทำไมถูกจังเลยอะราคาแค่300ฟินมากเจอแล้วเจอแล้วแต่บางคนจะบอกว่าแพงมากสินค้าอะไรแพงมากเลยแต่บางคนเฉยๆไม่ได้รู้สึกว่าแพงหรือถูกเพราะยังไม่ได้ต้องการเพราะฉะนั้นนะคะอย่าซีเรียสค่ะถูกแพงไม่มีอยู่จริงมีแค่ว่าคุณกินแล้วตอบโจทย์อะไรกินแล้วแล้วคุณจบปัญหาที่คุณมีได้ไหมกินแล้วแล้วคุณประทับใจอะไรนะคะไปดูว่ากินแล้วขับถ่ายเป็นเวลาไหมกินแล้วนอนหลับไหมกินแล้วผิวพรรณดีขึ้นไหมกินแล้วเป็นยังไงแล้วมาบอกกันนั่นแหละค่ะวันนี้นะคะพิเศษมาก ซื้อ1กล่อง300ถูกต้องไหมคะถ้าซื้อ5กล่อง53เท่าไหร่53 15เนาะไม่ลดนะคะแต่ถ้าซื้อ5กล่องส่งฟรี ลองกิน5กล่องดูค่ะส่งฟรีค่ะ ครูใจดีมากส่งให้ฟรีนะคะ ทักทีมงานนพเก้าได้ทุกคนเลยไม่แค่นั้นค่ะทุกคนไม่แค่นั้นนะคะวันนี้ใจดีโคตรๆนะคะให้สร้างรายได้ได้ด้วยเผื่อใครอยากสร้างรายได้ถ้าวันนี้คุณซื้อ10กล่อง10กล่องนะคะผสมกันได้เลยระหว่างชาชงชาแคป รวมกันได้เลยนะคะอันนี้ชาชงนะคะอันนี้ชาแคป รวมกันได้นะคะ10กล่อง ปกติ 3,000 บาท ปกติ 3,000 บาท ฟังให้ดีนะคะ เราลดให้ทันทีค่ะ เหลือ 2,800 บาทยังค่ะยังไม่พอ ยังไม่พอค่ะคุณซื้อ10กล่อง10กล่องปกติ 3,000 เราขาย 2,800 บาทแล้วส่งฟรี แต่ เยอะกว่านั้นให้เยอะกว่านั้นนะคะให้เยอะกว่านั้นก็คือถ้าคุณเปิดเลทสร้างรายได้ด้วยนะคะสร้างรายได้ด้วยก็คือ20กล่อง ทุกคนค่ะคุณว่า20กล่องมูลค่าเท่าไหร่20กล่อง 6,000 ถูกต้องไหมคะ สร้างรายได้ได้ด้วย เพราะ20กล่องปกติ 6,000 เราขายแค่ 4,800 บาท 4,800 บาท แล้วแถมไปอีก1กล่องมูลค่า300บาท แต่ไม่ได้ส่งฟรีนะคะเพราะเราแถมของแถมไปแล้ว1กล่องนะคะใครที่เปิดเลทนะคะ20รับฟรีไป1สำหรับชานะคะรับฟรีไป1ไม่ได้ส่งให้ฟรีนะคะสำหรับโปร20แต่ที่คุณจะได้ฟรีคือเข้ามาเรียนกับครูฟรี เข้ามาเรียนทำ OA ฟรีเข้ามาเรียนเปิดร้านค้าฟรีเข้ามาเรียนอะไรก็ตามที่ในบ้านนพเก้าเขามีสอนฟรีแล้วง่ายมากจับมือสอนจับมือ อะไรแบบนี้ค่ะ ฟรีหมดเลย นะคะอ่ะลองตัดสินใจดูนะคะโอ้ยนานๆทีจะมาให้ของดีนะคะมาปล่อยของปกติไม่เคยมาปล่อยของนะคะ